สวัสดีครับ วันนี้พี่มากันเนี่ยฮะ กล่องพัสดุนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ เป็นขาตั้งกล้อง Andoer นะครับ รุ่น คิว หนึ่งหกศูนย์ เอช นะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ สาเหตุที่ซื้อนะครับ นี่ จริงๆเนี่ยฮะ ข้างบนเนี่ย พี่ถ่ายภาพมุม top แล้วพี่ใช้ขาตั้งที่แบบ รู้สึกว่ามันใช้หลายอันมากเกินไป พี่ก็เลยอยากได้ขาตั้งกล้องที่เป็นแบบตอบโจทย์ มา โอ้คัตเตอร์พี่คมเลย ขนาดไม่คม สองชั้นนะครับ ชั้นแรกเป็นนี่นะ นี่ เหมือน เหมือนถุงดำ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเป็น เป็นฟองน้ำนะครับ แกะออกมาชึบ โอ้มีบุบนิดหน่อยเนี่ย กล่องไม่มีอะไรเลยนะ กล่องแบบว่างเปล่าเลย มีเขียนว่า tripod แล้วก็มีเป็นติดสติกเกอร์นะครับ มีติดสติกเกอร์ว่า Andoer นะครับ ไม่มีชื่อรุ่นนะครับ ในเซตในกล่องเนี่ยจากภาพนะมีอยู่สามชิ้น มีกระเป๋า แล้วก็มีตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้อง ชึบออกมาแบบ เฮ้ย ดูดีเชียว ใช้ได้เลยนะครับ คือเป็นกระเป๋าที่ดูดีเลยนะครับ ลายดูไฮโซนะ สายนะครับ สายก็เป็นสายธรรมดา ก็ไม่หนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลแหละ ถามว่าหนักไหม หนึ่ง กิโล ก็ไม่หนักนะ ไม่หนัก เปิดออกมานะครับ คือเฮ้ย มีแถมนี่มาด้วย รีโมทฮะ <laughs> นี่ ในแพ็กเกจที่เขียนไว้ไม่ได้บอกว่ามีรีโมทด้วย แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ได้มี ไม่ได้เขียน เป็นตัวยึดสำหรับกล้อง Action Cam นะครับ มีแถมให้ด้วย นี่ครับ กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย แถมมาหนึ่งอัน แถมมาสองอันเด็แถมรีโมทมาหนึ่งอัน แล้วก็แถมไอ้นี่มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ อ้าว ประแจมีสองอันนะครับ แล้วก็อีกถุงหนึ่งนะครับ เป็นคู่มือนะครับ ประแจมีสองไซส์นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ มีสองอันมาให้ แล้วก็คู่มือนะครับ Owner Manual Tripod นะนี่ ข้างหลังก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ก็ดีเลยนะ นี่ ฟึบออกมา อ๋อ มีหลายภาษานะครับ ทุกอันน่าจะเหมือนกัน เพราะเป็นรูปเดียวกัน นี่ ก็จะบอกว่าแต่ละชิ้นส่วนมีอะไรบ้างนะครับ ชึบ เอาวัสดุนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นขาแบบสี่ท่อนนะครับ แล้วก็ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางอันใหญ่สุดเนี่ย ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ความสูงสูงสุดเมื่อกางนี่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนนะครับ ต่ำสุดได้ที่ สี่สิบสาม เซนนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราเลือกซื้อขาตั้งกล้องเนี่ย ช่างภาพหลายคนให้ความสนใจเรื่องกางได้ต่ำสุดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนตรงกลางนะครับ นี่ อ่ะ กางให้ดูเลย ตรงแกนกลางเนี่ยมันมักจะมีตัวยึดใช่ป่ะ แล้วมันก็จะกางไม่ได้เตี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยกางได้ต่ำสุด สี่สิบสาม เซนนะ ก็คืออันนี้แหละ นี่คือ สี่สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บอย่างนี้นะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนนะครับ สเปคถัดมาก็คือเนี่ยครับมี มีระดับน้ำให้นะครับไอตัวระดับน้ำนี่ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการถ่ายภาพ landscape นะครับในแนวนอนอะไรเงี้ยคือมันทำให้รู้ระดับแนวระนาบนะครับเมื่อก่อนนี่ขาตั้งกล้องทั่วไปนี่หายากนะครับที่จะมีระดับน้ำให้นะครับแล้วก็นี่เป็น spring hook นะครับนี่ ตัว hook ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยตะขอที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ประโยชน์มันคือเอาไว้แขวนกระเป๋ากล้องก็ได้แล้วก็ประโยชน์อย่างที่สองก็คือทำให้ขาตั้งกล้องนี่แบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคือเพิ่มน้ำหนักในการถ่วงทำให้ศูนย์ถ่วงทำให้ balance ของขาตั้งเนี่ยมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เป็นยางนะครับอันนี้จะเป็นยางกันลื่นเนี่ยมีปุ่มๆด้วยกันลื่นนะครับ ถัดมาคือหัวบอลนะครับหัว ball head นี่สามารถถอดได้นะครับเพราะว่าตัวสเปคของขาตั้งอ่ะมัน invert ได้เพราะฉะนั้นตัวหัวมันก็ถอดได้ ก็แปลว่าเราสามารถเอาหัว ball head เนี่ยครับเนี่ยฮะเราสามารถเอาหัวบอลเนี่ยไปใส่กับอุปกรณ์อื่นของเราก็ได้นะครับแล้วก็หัวบอลนี่พิเศษตรงที่เนี่ยครับติดกับกล้องได้แล้วก็สามารถ ฟึบนอกจากอันนี้ติดกล้องได้แล้วนะนี่ครับ ชิปติดกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับพี่ชอบฟังก์ชันตรงนี้ของเขามากนะเอามือถือออกก่อนปึ๊บ แล้วก็ติดกับตัวกล้องได้ด้วยถ้าติดกับกล้องควรจะล็อกไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าหัวบอลนี่มันสามารถหมุนได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยคือมันสามารถเอียง เอียงของมันได้อยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องอ้าตรงนี้ออกเพราะว่าไอ้ตัวที่อ้าตรงนี้ออกมาเนี่ยมันสำหรับติดกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ขาเนี่ยสามารถกางได้สามแบบก็คือแบบธรรมดานะครับก็คือระดับธรรมดานะครับแล้วก็ step ที่สองนะครับตรงนี้เขาจะมี step ไว้ให้นะครับ step ที่สองก็ กางมาที่ step ที่สองนะครับก็จะได้ขาตั้งที่ เราก็จะได้ขาตั้งที่ ที่เตี้ยลงนะที่กว้างออกไปนะครับแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือราบกับพื้นเลยครับ สุดเลยปุ๊บ เนี่ยแบบนี้ก็จะเตี้ยลงไปอีกนะครับ ชึบนี่ กางได้ได้ราบมากนะครับ นี่นะ อันนี้คือแนวตั้งใช่ไหมมันมีแนวนอนนะครับ ชึบเดี๋ยวทำให้ดูปุ๊บ หมุนตัวนี้ออกมันจะมีสปริงอยู่นะนี่คือตัวฮุกนะพอเราปลดตรงนี้ออกมาแล้วเราสามารถถอดไอ้นี้ได้ ชึบ ออกจากกันตรงนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่เนี่ยมันจะมีรูอยู่ ชึบเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบแนวนอนนะฮะแล้วก็ติดหัวเข้าไป ชึบ แล้วเราก็จะได้ขาตั้งที่เป็นแบบแนวนอนนี้นะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ นี่ครับ หัวสามารถ invert ได้นะครับ ก็สามารถ invert มาข้างล่างได้สำหรับงาน macro นะที่แบบต้องการถ่ายภาพที่แบบใกล้ๆนะครับ เจ๋งไหมถ่ายได้ทั้งมุมกดลงไปแล้วก็ถ่ายได้ทั้งแบบอย่างนี้ ชึบเนี่ยฮะในกรณีที่เราอยากถ่ายอะไรที่แบบอยู่ติดพื้นถึงพื้นเลยไหมเนี่ย เนี่ยฮะเป็นอะไรที่ work นะ พี่ชอบสีตรงเนี้ย ตัวล็อกก็จะเป็นแบบล็อกแบบนี้นะครับ นี่ ชึบ ชึบ หนึ่งสองสามสี่ท่อนนะครับ ร้านที่พี่สั่งมานะเป็นร้าน Lastmore นะของ Lazada ก็คือเป็นร้านค้าอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นร้านของ Andoer เลยนะ ซึ่งได้คะแนนสูงนะ คือได้คะแนนร้านถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนจัดส่งตรงเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการตอบแชทก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คะแนนจากการ review ห้าเต็มห้านะครับ ถามว่าโอเคไหม คือถ้าใน rate ราคานี้นะ แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทเนี่ย ก็ไม่เลวนะ ที่เป็นขาอลูมิเนียมนะครับ ถึงแม้จะมีขนาดเล็ก เพราะว่าจุดประสงค์ของการใช้งานก็คือ พี่ต้องการเอามาใช้กับกล้องขนาดเล็ก แล้วก็ตัวยึดสำหรับตัวกล้อง Action Cam นี่ก็ถือว่าเป็นของแถมที่ที่น่ารักดี ก็เท่ากับว่าขาตั้งกล้องอันเล็กๆ อันนี้นะครับ สามารถใช้กับกล้องขนาดเล็กได้ฟังก์ชันประโยชน์ที่ต้องการครับ เพราะความจริงที่ต้องการจริงๆ คือพี่อยากจะใช้งานแบบนี้นะ การถ่ายแนวนอน อันนี้พี่ถ่วง เดี๋ยวนะให้ดูขยับเอง อันนี้ฝั่งนี้เอากระเป๋ากล้องมาห้อยกับ hook เนี่ยนะครับที่เขามีให้เนี่ยเป็น spring hook เป็นการถ่ายภาพมุม top อันนี้คือจุดประสงค์จริงๆที่พี่เอามาใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้กับโทรศัพท์มือถือนะยิ่งง่ายไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม เพราะว่าตัวหัวของขาตั้งเนี่ยก็เป็นหัวที่คือสามารถใส่ได้กับทั้งกล้องนะครับใส่ได้กับทั้งโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะเพราะมันสามารถเปิดใส่กับโทรศัพท์มือถือได้เลย แล้วก็เขาแถมตัวฐาน Action Cam นี้มาให้ด้วยตอบโจทย์นะฮะอ๋อเกือบลืมขาตั้งในการตั้งแบบปกติเนี่ยสามารถรับน้ำหนักสูงสุดได้ ห้ากิโลนะครับ ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ลองพิจารณาดูสำหรับพี่ถ้าราคาเท่านี้แล้วก็คุณภาพประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์พี่ได้แบบนี้ พี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ ไม่ใช่ของที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็นของที่คุ้มค่าที่สุด โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ